พร้อมแล้วใช่ไหมครับ สัปดาห์นี้นะครับ เรายังอยู่ในหน่วยของเรื่องของสีใช่ไหมเอ่ย น้องเวียจำได้ไหมว่าอาทิตย์เมื่อกี้เราเรียนเรื่องอะไรบ้างจำได้ไหมเอ่ยเรามาดูวันนี้นะครับ เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของสีรุ้งอันนี้ก็คือสีรุ้งนะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาทบทวนสีกันก่อนดีกว่าเนาะพี่เวียเนาะโอเคไหม
โอเค
โอเค
ครับ
ครับ อันแรกพี่เวียครับ อันนี้สีอะไร สีอะไรครับ
ส
สีอะไรสีขาว
ีดำ สีขาว
สีขาวภาษาอังกฤษเรียกอะไร white
ไว
white สีขาว อันต่อมาตึ๊บสีอะไรครับ
ไว
สีอะไร สีน้ำตาล
สีน้ำตาล
brown
บา
สีน้ำตาล อันต่อมาตึ๊บสีอะไรครับพี่เวีย สีอะไรครับ
สี
ดูตัวแมวเนี่ยสีอะไรครับ สีดำ
สีดำ
ได้สีดำภาษาอังกฤษว่า black
แบ
black โอเคครับ
แบ
อันต่อมา อันนี้สีอะไรครับ
ดูดูดูเดี๋ยวไป
พี่เวียครับ สีน้ำเงิน ใช่ไหม
สีน้ำเงินใช่
blue พูดตามคุณหญิง blue blue
Blue.
สีน้ำเงิน พี่เวียนั่งลงดีๆครับ พี่เวียนั่งลงดีๆพี่เวียคนเก่งมาดูเสื้อต่อมา
ไปนั่งเปิดเพลง
อันนี้สีอะไรนี่ เสื้อตัวนี้สีอะไรครับพี่เวีย เวียครับ
ยังไงคุณหนิงเห็นไหมคุณหนิงพูดด้วยนะ
พี่เวียครับ มาเร็วๆ
อ๋อทำไม
เห็นไหม
นั่งลง
เสื้อตัวนี้สีอะไรพี่เวียสีอะไรครับ พี่เวียบอกคนหนิงซิอันนี้ก็คือสีอะไรครับ สีม่วงใช่ไหม
สีม่วง
สีม่วงภาษาอังกฤษว่า purple
Purple.
purple สีม่วง อันต่อมาส้ม อันนี้สีอะไรครับ สีอะไร
สีเฉย
สีอะไร สีส้มใช่ไหม
เออมา เดี๋ยวเอาแม่
เห็นบ้าหนูมองเห็นไหมคะ
ไอ้มันบ่เห็นของจุ๋มมันคือบ่ขึ้นรูปว่ะ
มองไม่เห็นเหรอ เห็นไหม
เห็นแต่เมา
เห็นแต่เมาไม่เหรอ
เห็นแต่ลูกศร แม่
โอเค เอาพูดตามก็ได้ลูกorange orange สีส้ม
Orange สีส้ม
อันต่อมา green green
Green
สีเขียว
พูดดัง
สีเขียว
แล้วก็ pink
นั่ง
pink สีชมพู
นิ่ง
Pink.
โอเค อันต่อมา yellow Yellow พี่เบียร์ครับ yellow
พูดสิเยอะ
สีเหลืองใช่ครับ
ได้รู้
แล้วก็อันต่อมา red
เอาไม่ได้ไปบ้านบอล
เอาขาลงเร็วๆจะจบแล้วนี่เร็วๆ red
ไปไหม
ว่าเยอะ มันขึ้นไม่ได้
นั่งดีๆเร็ว
Red สีอะไรครับ สี แดงนะครับ ทีนี้มาดู โอเค วันนี้นี่น้องเวียมองเห็นไหม
มองเห็น
มองเห็นอะไรตอนนี้
มองเห็นตัวหนิง
มองเห็นแต่คุณหญิง
เอาเหรอ เอาโอเค เดี๋ยวคุณหนิงแชร์ใหม่ก็ได้ เอาใหม่นะ เอาใหม่นะ มองเห็นหรือยังทีนี้
เห็นแล้วครับ
เห็นแล้วครับ
ครับ ทีนี้เรามาดูวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของสีรุ้งน้องเวียนเคยเห็นรุ้งไหมเคยเห็นไหม
นั่งดี
เคยเห็น
เคยเห็นอยู่ที่ไหนครับ
เพราะ
อยู
ที่ไหน
่ที่
บนท้องฟ้า
อยู่ที่
บนท้องฟ้า
บนท้องฟ้าใช่ไหมเก่งมากเลยแล้วจะมองเห็นรุ้งตอนไหนครับ
นั่งดี
ตอนไหนเอ่ย ตอนกลางวันหรือกลางคืน
กลางคืน
หืม
โอ้กลางวันหรือกลางคืน เราจะเจอกับ
กลางวัน
กลางวัน
สายรุ้งสีรุ้งตอนกลางวัน
กลางวันครับ
กลาง
ใช่ไหมใช่
ครับ
เพราะว่ามันจะเกิดขึ้นหลังจากที่ฝน ตกใช่ไหมครับ แล้วก็ต้องมีอาศัยแสงจากดวงอาทิตย์ด้วยมันถึงจะเกิดสีรุ้งได้
ครับ
ทีนี้น้องเบียร์มาดูซิว่า
นั่งนิ่ง
สีรุ้งของเราสีรุ้งของเรา มีสีอะไรบ้างรุ้งของเรามีสีอะไรบ้างนะครับ
ๆไม่สวยไม่อะไร
มีสี
สวัสดีครับโยชิกิ
เขียว
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับผม
เอาฟังคุณครูก่อน
เรามาดูว่าสีรุ้งของเรามีสีอะไรบ้างนะ
มีอะไรบ้าง
เรามาดูครับ อันแรกเลย อันนี้คือสีอะไร อันแรกเลยตัวนี้สีอะไร สีม่วงใช่ไหมครับ
สีม่วง
มีสีม่วงอันต่อมาสีอะไรตรงนี้สีอะไรครับเขาเรียกว่าสีอะไรนี่อันนี้สีที่สอง
อะไร
เขาเรียกว่าสีครามสีคราม
ฟ้าใหญ่ สีนะ
ใช่ครับอันสีที่สามตรงนี้สีอะไรครับ
สีน้ำอะไร
อันนี้สีอะไร สี
สี
ฟ้า ครับสีฟ้าสีน้ำเงินเก่งมากเลย
เงิน
อันที่สี่ตัวนี้สีอะไรลูก
มีอะไร
สีอะไรครับ
มันขาด
นี่
นี่
สีอะไร
สี
สีเขียว
เขียวใช่ไหมเอ่ยสีเขียว
หรือไม่
แล้วก็อันข้างบนอันที่ห้า
ขาด
อันที่ห้าสีอะไรครับ
อันนี้ห้าสีอะไร สีอะไร
สีอะไรเนี่ย
สีอะไร
สี
สี
สีเหลือง
ส้ มสี
ใช่ไหมครับอันต่อมาสีอะไรอันต่อมาสีอะไร
เออค่ะนู่นตั้งใจเรียน
สีที่หกสีอะไรครับ สีที่หกสีอะไร
สีอะไร
สี
สี
ส้มใช่ไหมใช่ครับ แล้วก็สีที่เจ็ดสีสุดท้ายก็คือสีแดง อันนี้ก็คือสีรุ้งจะมีอยู่ทั้งหมด7สีก็คือสีม่วง
แดง
สีครามสีน้ำเงิน
ไม่ต้องไปบังบอล
สีเขียว สีเหลือง สีส้ม แล้วก็สีแดง อันนี้ก็คือสีรุ้งทั้งเจ็ดนะครับ
เอาขาลงไม่เอา
ครูหนิงมีนิทานเกี่ยวกับรุ้งมาฝาก อยากฟังไหมเอ่ย อยากดูไหมเอ่ย อยากดูไหมครับ มาดูซิมองเห็นไหมครับ มองเห็นไหม
มองเห็น
มองเห็นครับ
มองเห็น
โอเค
ขบวนพาเหรดสีรุ้ง แทบแทบแทบตาละแลบแทบแทบ ตุ้มตุ้มตุ้มตาละตุ้มตุ้มตุ้ม รุ้งกินน้ำได้ยินเสียงเครื่องดนตรีจึงก้มลงดู เห็นขบวนพาเหรดของเด็กน้อยเดินมาพร้อมๆกัน รุ้งกินน้ำร้องทักว่า
ดูดู
สวัสดีจ้าช่างสนุกสนานกันจริงๆนะ เด็กน้อยแหงนหน้าขึ้นไปดูบนท้องฟ้าอย่างตื่นเต้น แล้วพูดขึ้นพร้อมกันว่า รุ้งกินน้ำสีสวยจริงๆขอบคุณจ้า รุ้งกินน้ำยิ้มแย้มแจ่มใส ฉันมี7สีนี่ไง สีม่วงสีครามสีน้ำเงินสีเขียวสีเหลืองสีแสดและสีแดง แล้วรุ้งกินน้ำก็โก่งโค้งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น รุ้งกินน้ำสีสวยจริงๆเด็กน้อยตบมือหัวเราะชอบใจ
มองค่ะ
เด็กๆจ๋ารุ้งกินน้ำอยากแบ่งสีสันให้ทุกๆคนนะจ๊ะ รุ้งกินน้ำใจดีเอ่ย รุ้งกินน้ำแบ่งสีสวยๆให้ชัยโยชัยโยโหฮิวขอบคุณค่ะขอบคุณครับ เด็กๆโห่ร้องด้วยความดีใจ เด็กๆชวนรุ้งกินน้ำเดินขบวนพาเหรดไปด้วย รุ้งกินน้ำจึงเดินตามเด็กๆไป แทบแทบแทบตาลาแลบแทบแทบตุ้มตุ้มตุ้ม เสียงดนตรีทำให้สัตว์น้อยใหญ่วิ่งมาดูแล้วเอ่ยขึ้นพร้อมกันว่า ขบวนพาเหรดสีรุ้งสีสวยจริงๆขอบคุณจ้า รุ้งกินน้ำและเด็กๆตอบ ลูกสัตว์ทั้งหลายขอร่วมขบวนพาเหรดไปด้วย มาสิเราจะเดินไปด้วยกัน รุ้งกินน้ำใจดีจึงแบ่งสีรุ้งให้สัตว์ทุกตัว ขบวนพาเหรดสีรุ้ง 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 ชาวเมืองอุทานด้วยความตื่นเต้น
โอเค เป็นยังไงบ้างครับ สนุกไหม สนุกไห
สนุก
ม นิทานเรื่องเมื่อกี้มีชื่อว่าอะไรครับ ขบวนพาเหรดสีรุ้งใช่ไหม ใช่ไหมครับ ใช่ไหมเอ่ยโยชิกิ ในนิทานเรื่องเมื่อกี้มีอะไรบ้างครับ มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างครับ มีเด็กๆใช่ไหม ใช่ไหม มีเด็กๆเยอะไหม เยอะไหมเมื่อกี้นี่
เยอะ
เยอะเขา
แต่ว่าไม่ออกไป
กำลังทำอะไรกันครับ เขากำลังทำอะไร
กำลัง
เขากำลังเดินขบวนใช่ไหม เดินขบวนพาเหรดใช่ไหมครับ ซึ่งในขบวนพาเหรดเมื่อกี้มีเครื่องดนตรีด้วย มีอะไรบ้างเครื่องดนตรีเมื่อกี้ มีอะไรครับ มีกลองใช่ไหม
ถ้างั้น
เด็กๆเห็นกลองไหม
ครูหนิงพูดด้วยอยู่นะ
อยู่โอเคไหม โอเคไหม
ไปแล้วเนี่ย จะเข้าไปเป็นเพื่อน
ขบวนพาเหรดเมื่อกี้มีเด็กๆใช่ไหมกำลังเดินขบวนใช่ไหมครับ แล้วก็มีอะไรลูก มีพี่ลุงกินน้ำใจดีใช่ไหม มาร่วมเดินขบวนด้วยใช่ไหมครับ ใช่ไหม ใช่ไหมเวีย
ใช่ครับ
ใช่ไหม มีพี่ลุงกินน้ำที่ใจดีแจกสีสันสวยๆให้เด็กๆมาร่วมเดินขบวนด้วยใช่ไหมครับ แล้วก็มีอะไรอีก
นะครับ
มีอะไรอีก มีสัตว์เยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมครับ น้องเวียเมื่อกี้นี่เห็นสัตว์อะไรบ้าง เห็นสัตว์อะไรบ้างเมื่อกี้นี่ มีอะไร มีพี่ม้าลายใช่ไหม
ตอบ
มีอะไรอีกครับ มีพี่ม้าลายมีอะไรอีก
ตอบสิน้องเมีย
นอกจากพี่ม้าลายเห็นอะไรอีกเวียเมื่อกี้เนี่ย มีช้าง
เห็
มีพี่ช้างไหม
น
มีไหม
เห็น เห็น
มีอะไรอีก มีนกไหมครับ
มี
มีนก มีสัตว์เยอะแยะมากมายเลย แล้วก็มีเด็กๆ แล้วก็มีพี่ลุงกินน้ำใจดี แบ่งสีสันสวยๆให้เด็กๆใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาทบทวน สีรุ้งกินน้ำมีสีอะไรบ้างนะครับ จำได้ไหม จำได้ไหมครับ
เมียพูดสิ
สีรุ้งกินน้ำก็จะ มีสี อะไรสีม่วง สีคราม สีน้ำเงินใช่ไหมครับ
ไม่
สี
จะ
เขียว สีเหลือง
เที่ยว
สีส้ม
อยู่นั้น
แล้วก็สีแดง อันนี้ก็คือสีของรุ้งกินน้ำใช่ไหมครับ
ตรง
ทีนี้มาดู
นี้ค่ะ
มาดู การบ้านของเราไม่งานของเรา อันนี้โยชิกิ
ดู ครับ
ครับ โยชิกิทำหรือยัง
ยังครับ
เดี๋ยว
ทำแล้วครับอันนี้ก็คือให้เขียนตามรอยปะใช่ไหม
ถามที่หนูไม่ได้ถาม
ตัวพยัญชนะตัวอะไรบ้างครับอันแรกตัวอะไรครับโยชิกิ ตัว
ตัวอะไร
อะไรครับ ตัว K ใช่ไหม
นั่งดี
K I T E อ่านว่าอะไรครับ อ่านว่าอะไร K kite ว้าวใช่ไหมครับ มีตัว K อันนี้ตัวอะไรครับ ตัวอะไร ตัว C ใช่ไหม C ใช่ไหมครับ แล้วก็อันนี้ตัวสุดท้ายตัวอะไรนี่ตัวนี้นี่
ตัวอะไรสิ
X X อะไร X xylophone ใช่ไหมครับ
เทเลโฟน
ใช่ โอเค ทีนี้อันที่สองอันนี้โยชิกิทำหรือยังครับ ทำหรือยัง อันนี้คือตัวอะไรครับ ตัวถอฐานใช่ไหม อันนี้ใช่
ที่ทำยา
ทำ
ยา
ไม่ได้โค้ง
แล้วโอเค ตัวถอฐานทำเสร็จแล้ว
ไม่ได้ทำ
ถ่ายรูปส่งมาให้ครูหนิงดูหน่อยเนาะครูหนิงอยากเห็น
ก็ทำแล้ว
ใช่ อันนี้ก็คือ
ไม่
การบ้านของเรามีสองอัน
ทำแล้ว
ทำแล
ยังไม่เส้ร็จเหลือตัวหนึ่งว่า
ว
แต่
ยังไม่เสร็จค่ะเหลือตัวหนึ่ง
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ โอเค แล้วก็การบ้านอีกอย่างหนึ่ง
แล้วมันก็เตียกันอีก
โอเคโยชิกิครับฟังคุณหนิงก่อน การบ้านอีกอย่างหนึ่งวันนี้เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องของสีรุ้งใช่ไหม
ฟังก่อน
เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องของสีรุ้งใช่ไหมครับ
หนึ่ง
ให้วาดรูปรุ้งกินน้ำนะ ให้วาดรูปรุ้งกินน้ำแล้วก็ระบายสี
คือว่าเรนโบว์ได้ไหม
สวยๆ ตามสีของรุ้งกินน้ำแล้วก็ส่งมาให้คุณหนิงดู โอเคไหมทำได้ไหมครับ ฮะ <laughs> ทำได้ไหม ทำได้สิ ทำได้สิ เนาะ
ฟังครูหนิงพูดก่อนนะ
น้องเบียร์ด้วยนะ น้องเบียร์วาดรูปรุ้งกินน้ำแล้วก็ระบายสีถ่ายรูปส่งมาให้คุณหนิงดูด้วยนะครับการบ้านของเราวันนี้นะ มีแค่นี้นะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เราเจอกันแค่นี้นะครับ วันนี้เราเจอกันแค่นี้
ที่คน
แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย